สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ และนี่คือรายการ MU Link ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับทุกซอกทุกมุมของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะครับกับงานมหิดลวิชาการ 2015 นะครับที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาของเรานั่นเอง
เย
ครับผมแล้ววันนี้นะฮะพวกเรา3คนจะพาไปติดตามภาพบรรยากาศนะฮะอีกหนึ่งตอนกันเลยกับงานนี้ครับผม
้
ครับผมไปกันเลยดีกว่า
ไป
ใช่ค่ะไปกันเลย
ไป
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์อาจารย์ดร.ระพีบุญเฟื่องครับอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะเรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะบนเวทีเห็นด้านบนอาจารย์ทำอะไรด้านบนมาคะ
วันนี้นะครับเราอยู่ในส่วนที่เรียกว่า MU Admission ครับ
ค่ะ
เป็นการพูดคุยกันเพื่อจะค้นหาตัวตนเพื่อจะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหิดลครับ วันนี้มาคุยกันว่ามหาวิทยาลัยมหิดลมีช่องทางในการเข้าเรียนได้อย่างไร แล้วก็คณะต่างๆ หลักสูตรต่างๆ เขาเรียนอะไรกัน รวมทั้งก็มีสองคนนี้ด้วย มาช่วยกันมาทำอะไรเนี่ยสองคนนะ
มายืนเสริมราศีให้อาจารย์ดูรัศมีจับครับผม
เอ้ยมาแชร์ประสบการณ์ใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยมหิดล เรามีการเตรียมตัวอย่างไร มีการเลือกสาขาอย่างไร อ่านหนังสือกันอย่างไร หาข้อมูลกันอย่างไรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นอกจากจะมีการพูดคุยบนเวทีแล้วเนี่ย เรายังมีบูธต่างๆอยู่ตรงนี้ให้ข้อมูลต่างๆ
ค่ะ
เกี่ยวกับหลักสูตรต่างๆ มากมายครบถ้วนเลย
อาจารย์ครับสำหรับน้องๆที่สนใจอยากมาเป็นส่วนหนึ่งกับนักศึกษามหิดลนะครับอาจารย์มีเว็บไซต์อะไรแนะนำเขาไหมฮะ
มีเว็บไซต์หนึ่งเลยนะครับจำง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ
mahidol.ac.th/directadmission นอกจากนั้นแล้ว MUlink ก็ทำมาหลายคณะแล้วใช่ไหม MUlink ก็เข้าไปดูเลยนะครับว่าคณะต่างๆเขาเรียนอะไรกัน ช่องทางที่จะเข้าเรียนมีอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วอาจารย์ฝากถึงน้องๆนิดนึงค่ะสำหรับน้องๆที่จะเข้าอยากจะสนใจในมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ได้เลยครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ต้องครับ
ตั้งใจที่จะเป็นปัญญาของแผ่นดินครับ เราอยากที่จะให้นักศึกษาของเราเนี่ยเป็นปัญญาของแผ่นดิน เราต้อนรับนักศึกษา นักเรียนชั้นม.ปลายที่มีความสามารถ แล้วก็มีความสามารถไม่ใช่เฉพาะวิชาการเท่านั้น ความสามารถทางปัญญาเข้ามาเรียนกับเรา เพื่อจะช่วยกันพัฒนาประเทศต่อไปครับ
สุดยอดมากเลยไงขอบคุณมากนะคะอาจารย์อภิ
ครับผมครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่คณะกายภาพบำบัดนะครับและข้างๆผมนะครับก็คืออาจารย์หนูแดงนะครับอาจารย์ประจำภาควิชานะครับอาจารย์ครับที่คณะเนี่ยมีหลักสูตรหรือว่ามีการสอนในสาขาอะไรบ้างครับ
ก็คณะกายภาพบำบัดของเรานะคะก็มี2สาขาด้วยกันนะคะก็คือสาขากายภาพบำบัดนะคะแล้วก็สาขากิจกรรมบำบัดค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับในห้องนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็ห้องนี้นะคะก็จะมี2 lab ด้วยกันนะคะ โดยที่ lab แรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตรวจประเมินความตื่นตัวของสมองนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเจอในจุดที่มีความตื่นตัวน้อยกว่า เราก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นกระตุ้นเพื่อรักษาให้สมองส่วนที่ตื่นตัวน้อยตื่นตัวมากขึ้นนะคะ
ครับผม
ส่วนใน lab ที่2ตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นเครื่องของตรวจการทำงานอย่างละเอียด แล้วก็จะได้ข้อมูลเชิงลึกนะคะ การทำงานของแขนแล้วก็มือค่ะ
อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านไหมครับอาจารย์
แล้วก็เป็นสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นที่ต้องการของประเทศเราเหมือนกันนะคะ
เป็นที่ต้องการด้วย
ใช่ค่ะ รับรองว่าไม่ตกงานแน่นอนนะคะ
วันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับอยู่กันที่นี่ครับกับอาคารสิ่งแวดล้อมธนดลนะครับที่ตึกนี้มีกัน2คณะนั่นเองอยากรู้ว่าคณะอะไรไปติดตามกันดีกว่าครับไป และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่คณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเห็นคณะเดียวแต่ว่ามีจัดหลายบูธมากเลยไม่ทราบว่าแต่ละบูธมีอะไรบ้างครับ
ครับก็คณะสาธารณสุขของเรานะครับ
ผม
คือมี 5 ภาควิชา 6 สาขาครับสำหรับ major หลักๆนะครับ ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับ เรียนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นภาควิชาสุขศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับออกแนวนิเทศศาสตร์นะครับ คือแบบว่าต้องมีความกล้าแสดงออกมีความมั่นใจอย่างเงี้ยครับ ก็สำหรับภาคต่อไปนะครับ ก็คือภาควิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ ซึ่งภาควิชานี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับการดูแลความปลอดภัยนะครับหรือว่าดูแลสุขภาพเนี่ยของคนที่ประกอบกิจการในโรงงานทุกคนเลยครับ
ครับผม ถัดไปครับ
ถัดไปนะครับก็เป็นภาควิชาอนามัยชุมชนนะครับสำหรับภาควิชานี้นะครับ ก็จะออกแนวคล้ายๆ กับหมออนามัยนะครับแต่
ครับผม
จะเป็นแนวสายวิชาการมากกว่าครับ หลักๆก็จะทำงานในกระทรวง หรือว่าตามสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับถัดไปนะครับก็คือภาควิชาโภชนวิทยาและการกำหนดอาหารครับ
เรื่องของการกิน
ภาควิชานี้นะครับเราจะเน้นการกินของผู้ป่วยครับเขาควรกินอาหารแบบไหน ซึ่งภาควิชานี้ถ้าเรียนจบไปก็สามารถมาทำงานแบบนี้ได้ครับภาคสุดท้ายนะครับก็คือภาควิชาวิทยาศาสตร์อาหารเพื่อสุขภาพครับจะเป็นเกี่ยวกับการทำบรรจุภัณฑ์แต่จะใส่ในเรื่องของสาธารณสุขเข้าไปก็คือการถูกสุขาภิบาลสุขถูกหลัก
เรื่องของความสะอาดนั่นเอง
ใช่การแปรรูปผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารนะครับ ให้แบบ สามารถรับประทานได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่ดูรายการอยู่ไหมครับ
สาธารณสุขมหิดลไม่ได้มีแค่หมออนามัยนะครับ อยากให้น้องๆเนี่ยมาสัมผัสและมาลองกันลองเรียนรู้กันนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่คณะสิ่งแวดล้อมนะครับเจ้าของตึกนี้นั่นเองนะครับไม่ทราบว่าที่คณะนะครับจัดบูธอะไรบ้างครับและมีสาขาวิชาหรือว่ามีเล่นเกมกิจกรรมอะไรให้น้องเล่นบ้างครับ
สำหรับคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็มีหลายฐานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานเกี่ยวกับทรัพยากรธรณีนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็จะมีรวมถึงฐานที่แนะนำหลักสูตรนะครับของปริญญาตรีและปริญญาโทด้วยกันนะครับ
ที่นี่มีด้วยกันทั้งหมดกี่สาขาครับที่นี่
เดิมทีนะครับหลักสูตรเก่าเนี่ยมีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันนะครับ แต่ตอนนี้เขายุบรวมเป็นหนึ่งแล้ว
ยุบรวมหมดเลยเหลือหนึ่ง
ใช่ สามสาขานี้อยู่ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว
ถ้าจะเข้าคณะนี้ไม่ต้องคิดมากเลยเดินเข้ามาเลย
ใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกนะครับ ทั้งเรื่องนวัตกรรมต่างๆ พลังงานการใช้ทรัพยากรต่างๆ คณะนี้แน่นอนจริงครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
วันนี้น่าสนใจมากเลย ขึ้นว่าอนาคตของเราทำงานอะไร อนาคตของเราทำงานอะไรครับ
ก็คณะนี้นะคะก็จะได้เรียนแบบในสายที่หลากหลายมากเลยนะคะ ก็สามารถเอาไปทำงานได้ทั้งแบบทางภาครัฐ เอกชนรัฐวิสาหกิจ หรือว่าจะเรียนต่อทางสายวิชาการก็ได้
แล้วเราล่ะ
ก็ตอนนี้ก็ดูเรียนต่อไว้อยู่ค่ะ น่าจะเป็นวิศวะสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะว่าคณะเราสามารถไปต่อวิศวะได้ค่ะ
โอ้ยเห็นแวะบูธนี้เนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากเลย ไม่ใช่มันแปลกนะร้อน อยากทราบว่าอันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้เป็นกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าแบบใบพัดหมุนสวนทางอะค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการไปเพิ่มความถี่ในการตัดกันระหว่างขดลวดกับสนามแม่เหล็กอะค่ะ เราก็จะได้กระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากเดิมอะค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึกของ
คณะเทคนิคการแพทย์ค่ะแล้วก็อยู่กับอาจารย์ออสนั่นเองนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะถามอาจารย์ว่าจริง ๆ คณะเทคนิคการแพทย์เนี่ยค่ะเขาเรียนอะไรกันบ้างคะอาจารย์คะ
ถ้าพูดถึงตัวคณะเทคนิคการแพทย์เองเนี่ยครับเราก็จะมี 2 หลักสูตรหลักนะครับ ก็คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคนิคการแพทย์ แล้วก็วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขารังสีเทคนิค
ที่คณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ เรามีกิจกรรมอะไรมาชวนน้องๆกันบ้างคะ
ก็เทคนิคการแพทย์ตอนนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วน มีเวทีกลางไว้สำหรับแนะแนวการศึกษาต่อ แล้วก็มีบทบาทของนักเทคนิคการแพทย์หรือรังสีเทคนิคต่อชุมชน เพราะตอนนี้เทคนิคการแพทย์หรือรังสีเทคนิคไม่ได้อยู่แต่ในโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
เราก็เปิดตัวสู่ชุมชนไปดูแลสุขภาพในระดับชุมชนด้วย
กระจายตัวลงไป
ใช่ครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่น่าสนใจในเทคนิคการแพทย์นะครับ
ไปครับอาจารย์
โอเคได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคค่ะไปเลยค่ะ ตรงนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างไหนดูสิ
อันนี้จะเป็นการส่องนะคะเราจะมีการย้อมสีแบคทีเรียค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแบคทีเรียก็จะมีสี2จำพวก ก็คือลบจะกลายเป็นสีแดง แล้วก็บวกจะกลายเป็นสีม่วงค่ะ ก็จะมีรูปร่างการเรียงตัวแบบมากมาย อันนี้จะเรียงตัวแบบโซ่ค่ะ เราจะเรียกว่า cocci in chain
สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะเรียนในสาขาเทคนิคการแพทย์แล้วก็รังสีเทคนิคนะครับก็หวังว่าคงได้เจอกันนะครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ออสนะคะ ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในบรรยากาศของคณะแพทยศาสตร์นะคะ โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ อยู่กับพี่นินแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้พี่นินจะเป็นคนพาพวกเราไปชมในส่วนต่างๆ ของแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีใช่ไหมคะ
หลักสูตรของคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีมีด้วยกัน 4 สาขาครับ แล้วก็ไปดูที่สาขาแรกก็คือเป็นสาขาเปิดใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ก็คือหลักสูตรปริญญาตรี สาขาปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับ
ในหลักสูตรของเราเนี่ยเราจะเป็นการเน้นในการช่วยเหลือผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุหรือว่า pre hospital นั่นเอง เพราะว่าการที่ให้คนไข้มาก่อนมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่มีบุคลากรทางการแพทย์ที่จะเชี่ยวชาญทางด้านนี้ ดังนั้นการที่ผู้ป่วยที่จะมีความปลอดภัยถึงโรงพยาบาลเนี่ยเราต้องมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญที่จะไปช่วยเหลือผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุ ดังนั้น ระหว่างทางในการนำส่งผู้ป่วยมาทางโรงพยาบาล ดังนั้น paramedic จึงตอบโจทย์ณจุดนี้นะครับ ต่อไปก็คือการปั๊มหัวใจนะครับ ซึ่งวิธีการปั๊มหัวใจเดี๋ยวโอมจะให้พี่หญิงนะครับเป็นคน ชี้แนะ
ค่ะตำแหน่งในการวัดนะคะ ในการกดนวดหัวใจนะคะ ก็จะวัดจากกระดูกซี่โครงซี่สุดท้ายนะคะ ลากขึ้นมาถึงกระดูกใต้ลิ้นปี่หรือกระดูกซิกฟอยด์นะคะ วางในตำแหน่งกึ่งกลางหน้าอกหรือกระดูก sternum มาค่ะ วัดขึ้นมา 2 นิ้วนะคะ ใช้มือทาบลงไปตรงกระดูก sternum ค่ะ แล้วก็อีกมือหนึ่งทาบลงไป ความลึกในการกดเนี่ยนะคะ กดประมาณ5เซนติเมตรหรือ 2 นิ้วถึง 2 นิ้วครึ่งค่ะ กดในอัตรา 100 ครั้งต่อนาที หรือมากกว่า 100 แต่ไม่เกิน 120 ครั้งต่อนาทีค่ะ
ก็ฝากถึงน้องๆม.6 หรือว่าเป็นพี่ๆ EMTI คนในนะครับที่สนใจนะครับ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่ภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับ น้องๆมาเรียนวิชานี้แล้วเนี่ยนอกจากจะได้รับความรู้รับความสามารถไปแล้วเนี่ยน้องๆจะได้รับความอบอุ่นจากภาควิชาของน้องแน่นอนครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับตอนนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของคณะแพทย์สาขาพยาบาลนะครับ แต่ว่าถ้าเนื้อหาจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวให้ติดตามที่น้องๆเขานะครับ
ก็วันนี้ที่จะมาโชว์น้องๆม.ปลายเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในหัตถการที่เป็นบทบาทหน้าที่ของพยาบาลนะคะ ว่าพยาบาลเนี่ยทำหน้าที่อะไร ก็เจาะเลือดเนี่ยก็เป็นแบบ อิสระเป็นบทบาทอิสระที่พยาบาลสามารถทำได้
เออคณะนี้เนี่ยมันยังไงเรียนอะไรกันบ้างแล้วจบไปทำอะไรต่ออ่ะ
โอเคค่ะ ก็คือว่าสาขานี้เนี่ยเป็นมีที่แรกและที่เดียวในประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเหมือน rare item ที่ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมสาขาเรานะคะจะแบ่งออกมาเป็นอีก 2 หลักสูตรค่ะ ก็คือแก้ไขการได้ยินนะคะ แล้วก็แก้ไขการพูดค่ะ จบไปพวกเราก็คือจะเรียกว่านักเวชศาสตร์สื่อความหมายค่ะ หน้าที่หลักของเรานะคะก็คือจะช่วยตรวจค่ะประเมิน ความรุนแรงของการได้ยินนะคะ ว่าระดับการได้ยินของคนไข้เนี่ยอยู่ในระดับไหนนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีบทบาทในการช่วยฟื้นฟู อย่างเช่นทำเครื่องช่วยฟังให้คนไข้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้วันนี้ต้องขอบคุณน้องบูมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่นินด้วยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์นาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำนิดนึงค่ะ ตรงนี้เราอยู่กันที่ไหนล่ะคะอาจารย์
ทางนี้เป็นห้องของสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะคะ คณะศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
เราจะได้ยินเสียงหน่อย ready ready ตลอดด้านหลัง
แล้วข้างหลังเรานี่ทำกิจกรรมอะไรกันอยู่อะครับ
ตอนนี้น้องเขากำลังทำกิจกรรมliterary quiz show ค่ะ ก็จะเป็น quiz ที่เกี่ยวกับ ตำนานแล้วก็วรรณคดีอังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาที่เราศึกษากันในสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับระดับปริญญาตรีที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ฝากนิดนึงจริงๆแล้วคณะศิลปศาสตร์เนี่ยมีไม่ใช่มีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวมีสาขาย่อยยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้เรามี 2 สาขาวิชาหลักนะคะ ก็คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ นอกจากนั้นก็จะมี วิชาโทอื่นๆด้วย เช่น ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ประวัติศาสตร์นะคะ
สุดท้ายแล้วให้อาจารย์ฝากอะไรน้องๆนิดนึงค่ะสำหรับใครที่สนใจสาขาด้านนี้ค่ะอาจารย์
ก็อย่างแรกที่อยากจะบอกนะคะ ก็คือขอให้มีความกล้านะคะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าในการสื่อสารเนี่ยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสารที่เราจะส่งออกไปนะคะ เรื่องของ grammar หรือว่าไวยากรณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องรองซึ่งเราสามารถที่จะฝึกฝนได้นะคะ ถ้าตราบใดที่เรากลัวว่าเราจะพูดไม่ถูกต้อง เราจะพูดได้ไม่ดีนะคะ หวังว่าจะมีน้องๆที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณจนามากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
สนใจคณะวิศวะค่ะ
เหมือนกันค่ะ วิศวะเหมือนกันค่ะ
เทคโนโลยีชีวภาพค่ะ
สนุกดีนะคะ ตื่นเต้น
อบอุ่นมากเลยค่ะ แบบพี่เขาแนะนำดีมากเลยว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ วิชานี้เรียนอะไรบ้างค่ะ เน้นอะไรบ้าง จบไปจะเป็นอะไร
หนูว่ามันน่าอยู่อะพี่ แล้วก็สังคมก็ดีด้วย
ค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ของงานมหิดลวิชาการในปีนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะเต็มอิ่มทั้งกิจกรรมแล้วก็วิชาการกันครบถ้วนเลยทีเดียว
สาระครบถ้วนมาก ทั้งเรียนอะไร จบไปทำงานอะไรทำอะไรต่อบ้าง
ใช่ค่ะ
ครบเลยที่นี่กับงานนี้นะครับมหิดลวิชาการนะครับถ้าน้องคนไหนสนใจอยากเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลสามารถชมได้ในรายการ MU Link นั่นเองนะครับ
ติดตามพวกเรา 3 ช่องทางเหมือนเดิมครับ www.mahidolchannel.com Facebook และ YouTube ครับผม แล้วก็เตรียมตัวมาเป็นลูกพระบิดาด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาของ MU Link แล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ